แอบดูลูกกินมาม่าครับ มันกินน่าอร่อยนะ ซุป สามคำหมดชามครับ นี่ ไม่ธรรมดาครับ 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 สามคำหมดชามครับ พาลูกซดมาม่าเย็นตาโฟตอนไหนเนี่ย ตอนอะไรเนี่ย เที่ยงคืน 20 ครับ นี่ครับ น้ำยังเป็นวุ้นเลย <coughs> หมอก ชอบกินน้ำน้อง อย่ายุ่งกับมัน อย่าไปทำ น้ำคนอื่นมันก็ไม่กินนะ กินน้ำของมัน
มาโชว์ตากันดูครับ
โชว์ ทำไมไม่กินน้ำตัวเองอ่ะ นี่ครับ ถึงบางโกยแล้วครับ ลุกมานั่งเฝ้าลูกกินมาม่าฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ เรื่องมาม่าไว้ใจได้ฮะ ไว้ใจนิวเยียร์ได้ ได้ทุกรสฮะ ซดเลยครับ มาม่าอะไรก็ได้ครับ นิวเยียร์บอก ไอ้หมอกวิ่งอ้อมหลังเดี๋ยวโดนเล่นอีก หมดยังครับ นี่ หมดยังครับ ยกนิ้วหน่อย หมดแล้ว ยกนิ้ว เยี่ยม โอเค